การประดิษฐ์ของเล่นด้วยการพับกระดาษด้วยตนเอง เป็นงานที่สนุกสนาน ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ และไม่สิ้นเปลืองค่าใช้จ่าย สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูฉัตรกมลตันชุน คุณครูจะมาสอนวิชาการงานอาชีพ เรื่องกระดาษแปลงร่าง เราไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ห้า กระดาษแปลงร่างเป้าหมายของการเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถบอกวิธีการพับกระดาษเพื่อนำมาเล่นได้ ใช้วัสดุอุปกรณ์ และเครื่องมือง่ายๆในการพับกระดาษอย่างปลอดภัย พับกระดาษเพื่อนำมาเล่นอย่างกระตือรือร้น และตรงต่อเวลาค่ะ ของเล่น เราสามารถใช้เศษวัสดุในบ้านมาทำของเล่นแบบง่ายๆ ที่ฝึกทำเองได้ โดยใช้สิ่งที่หาได้ง่ายรอบตัว เช่นกระดาษนะคะ การประดิษฐ์ของเล่นด้วยตนเองนั้นทำให้เราได้ใช้ความคิดในการออกแบบ รู้จักใช้วัสดุและเครื่องมือที่เหมาะสม ซึ่งเราสามารถพับกระดาษเป็นรูปต่างๆได้ เช่น เครื่องบินไอพ่น หุ่นหน้าหมี เรือรบ และหุ่นหน้าแมวเหมียวค่ะ กระดาษและอุปกรณ์ในการพับกระดาษนะคะ จากกองเศษกระดาษในบ้านของเรานั้น เราสามารถนำกระดาษที่มีความคงทนสีสันและขนาดต่างๆนะคะ มาใช้ในการพับกระดาษซึ่งจะต้องพิจารณาเลือกให้เหมาะสมนะคะ เช่นกระดาษหนังสือพิมพ์เป็นแผ่นใหญ่มีลวดลายมีความบางและยับง่ายนะคะ กระดาษนิตยสารจะมีสีสันสวยงาม ลวดลายแปลก มีความหนาเรียบและมีความมันค่ะ กระดาษสีนะคะจะมีสีสันที่สวยงาม ไม่มีลวดลายนะคะ มีความหนาและเรียบค่ะ และกระดาษห่อของขวัญจะมีลวดลายสวยงาม มีความหนาเรียบและมีความมันค่ะ นักเรียนต้องเลือกให้เหมาะสมกับงานที่จะทำนะคะ นอกจากกระดาษแล้วยังมีอุปกรณ์ชนิดอื่นๆที่ช่วยให้เราทำงานพับกระดาษนะคะ ออกมาได้สวยงามนะคะ เช่นกรรไกรนะคะ ใช้สำหรับตัดนะคะ ที่เจาะกระดาษนะคะ ใช้สำหรับเจาะกระดาษให้เป็นรู ดินสอใช้สำหรับร่างแบบและลวดลายต่างๆ สีเมจิกนะคะ ใช้สำหรับวาดเส้น ดินสอสีนะคะ ใช้สำหรับระบายสี และกาวนะคะ ใช้สำหรับทาบริเวณที่เราต้องการค่ะ พื้นฐานการพับกระดาษนะคะ ต้องมีหลักในการพับกระดาษดังนี้นะคะ ต้องพับให้ได้เหลี่ยมมุมพอดี ถ้าพับทับกันต้องประกบกันพอดีนะคะ และต้องรีดกระดาษตามรอยพับให้เรียบค่ะ แบบที่หนึ่งนะคะ แบบที่สองค่ะ แบบที่สามค่ะ แบบที่สี่นะคะ และแบบที่ห้าค่ะ นักเรียนมาดูวิธีการพับหุ่นหน้าเจ้าตูบนะคะ อุปกรณ์มีกรรไกร สีเมจิก กระดาษสี ลูกตา และกาวค่ะ ส่วนกระดาษจะเป็นสีทั้งสองด้านนะคะ หนึ่ง เราจะต้องตัดกระดาษสีสองด้านเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วพับทบลงมาครึ่งหนึ่งนะคะ จากนั้นพับมุมทั้งสองข้างลงมานะคะ ตามรอยปะเลยค่ะ แล้วพับปลายที่พับทบลงมานะคะ ขึ้นไปตามรอยปะ เพื่อเป็นหูของเจ้าตูบนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนพับกระดาษส่วนล่างแผ่นที่อยู่ด้านบนนะคะ ขึ้นตามรอยปะค่ะ แล้วพลิกกลับด้านไปนะคะ พับด้านข้างเข้ามาตามรอยปะเหมือนเดิมค่ะ พับกระดาษส่วนล่างเข้ามาตามรอยปะเช่นเดียวกันค่ะ แล้วพลิกกลับด้านนะคะ พับปลายกระดาษด้านบนไปด้านหลังนะคะ ตามรอยประนะคะ และพับหูของเจ้าตูบลงมาค่ะ ติดลูกตาแล้ววาดตกแต่งนะคะ ใบหน้าของเจ้าตูบให้สวยงามนะคะ เราก็จะได้หุ่นหน้าเจ้าตูบที่น่ารักแล้วค่ะ การพับเรือรบนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีกรรไกรกระดาษสีนะคะ กระดาษสีต้องเป็นสีทั้งสองด้านนะคะ แล้วนักเรียนก็ตัดกระดาษสีสองด้านนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส พับทบลงมาครึ่งหนึ่งนะคะ จากนั้นพับมุมข้างหนึ่งมาด้านหน้านะคะ ตามรอยประ แล้วพับมุมอีกข้างหนึ่งไปด้านหลังตามรอยประเช่นเดียวกันนะคะ แล้วคลี่ด้านล่างออกมานะคะ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส พับครึ่งพร้อมไส้ในข้างหนึ่งนะคะ พับอีกครึ่งพับไปด้านหลังนะคะ และคลี่ด้านล่างออกให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ พับแต่ละด้านขึ้นไปตามรอยประนะคะ เราก็จะคลี่ออกตามลูกศรนะคะ ให้เป็นรูปเรือ นักเรียนก็จะได้รูปเรือรบนะคะ ต่อไปเป็นการพับหมวกนักรบผู้กล้าค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีกรรไกรกระดาษสีและกระดาษห่อของขวัญนะคะ จากนั้นนักเรียนตัดกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วพับครึ่งค่ะ พับมุมทั้งสองข้างลงมานะคะ พับมุมด้านล่างขึ้นไปตามรอยประ เสร็จแล้วพับมุมลงมาให้เท่ากับครึ่งหนึ่งของสามเหลี่ยมนะคะ พับมุมด้านล่างด้านหนึ่งนะคะ ขึ้นไปตามรอยปะ พับทบขึ้นไปอีกครั้งค่ะ ตามรอยปะเช่นเดียวกัน พับมุมด้านขวานะคะ ไปข้างหลัง และพับกระดาษส่วนที่เหลือนะคะ สอดเข้าไปด้านใน เราก็จะได้หมวกนักรบผู้กล้าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอการพับกระดาษแล้ว นักเรียนสามารถนำกระดาษที่เหลือใช้จากที่บ้านนะคะ มาพับเป็นรูปต่างๆตามวิดีโอได้เลยค่ะ จะได้มีของเล่นไว้เล่นกันนะคะ วันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอมาสอนนักเรียนเพียงเท่านี้ คุณครูไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ